มือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่ได้เป็นเกรดรุ่นตัวมิดเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็น double cab เกียร์ออโต้นะคะเป็นตัว Z Edition เนี่ยหรือว่าตัวเตี้ยนั่นเองพี่ๆคันนี้รถมือเดียวเลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในมาสวยสำหรับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมพี่ๆท่านใดสนใจอย่าพลาดรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนที่กำลังมองหารถมือสองนะคะและได้เป็นรถกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยแบบนี้นะคะ วันนี้หนูจัดมาให้แล้วนะคะ เป็น Toyota Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็นเกรดรุ่นตัวมิดนะ เป็น Double Cab เกียร์ออโต้ เป็นตัว Z Edition หรือว่าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ มากับบอดี้สีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานค่ะคุณพี่รถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะคะคันนี้ราคาเสนอขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะ กับราคานี้ผ่อนประมาณเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ สามารถใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พี่ๆท่านใดที่สนใจรถนะคะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาลองขับมาลอง test drive Walk in หน้าบริษัทได้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยสำหรับวันนี้จัดมาให้รับชมหนึ่งคันไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลย จะได้เป็นเกรดรุ่นตัวมิดนะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ลิตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะคะ ในส่วนของไฟหน้าเขาจะมาเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะตัดกับสีดำเมทัลลิกป้ายทะเบียนได้เป็นกรุงเทพมหานครภาษีพรบเราจัดเตรียมให้มีบริการตรวจรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุด มีใบเซอร์การันตีนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะ แล้วก็ ใครที่อยากมาดูรถตัวจริงนะคะ เข้ามาลองขับมาลอง test drive ได้เลยนะสำหรับวันนี้หนูจัดมาให้แล้วนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเนาะ inbox สอบถามรายละเอียดตัวรถด้านล่างได้เลยนะคะ แม็กคันนี้จะได้เป็นแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะคุณพี่นี่ ดิสเบรกคู่หน้านะคะคันนี้ก็ยางใหม่เลยนะคะดูดอกยางได้เลยเป็นยางมิชลินนะคะ ใหม่ๆนะคะดอกเยอะๆนะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวยางเนี่ยนะ โช้คอัพซุ้มล้อเขาก็มาเดิมไม่มีร่องรอยใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะสภาพตัวรถสวยพร้อมใช้งานนะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างเนี่ยค่ะนี่จะได้เป็นประตูเดิมไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะโลโก้ครบแล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยมือเปิดเป็นโครเมียมและกระจกพาร์ทเดิมโรงงาน ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะเดินด้ายมาสีขาวนะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ Eco Mode Power Mode มีนะมอกเดิมโรงงานเหลี่ยมสันบอดี้หัวน็อตตัวรถไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สภาพสวยนะกระบะสี่ประตูเตี้ยนะคะตัว Z Edition นี่หายากนะพี่ๆมีเข้ามาน้อยนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ทุกอย่างมาเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของกุญแจเขาจะได้เป็นกุญแจเสียบสตาร์ทแบบนี้นะคะ แล้วก็สตาร์ทง่ายๆ เหยียบเบรกนะ บิดกุญแจสตาร์ทติดได้เลยนะคะ กระจกออโต้หนึ่งบาน แมนนวลสามบาน แต่ว่าเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ในส่วนของเลขไมล์ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร รถหน่วยงานวิ่งใช้งานปกติค่ะคุณพี่ อาจจะวิ่งเยอะกว่าตัวรถที่เป็นรถบ้านปกติเนาะ แต่รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ และรับประกันว่าประวัติศูนย์แท้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะทุกรอบเลยนะคะ คันนี้ศูนย์ตรงนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สั่งการด้วยเสียง รับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมด แล้วก็ดิฟหน้าจอได้นะ เป็นแบบสามก้านหนังเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมเลยนะ ในส่วนของจอกลางตรงนี้นะคะ เขาจะได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ นี่ แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่ได้มีในส่วนของกล้องถอยมานะคะพี่ๆ ไม่มีกล้องถอยมา เพราะว่าตัวรถเนี่ยวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี ทุกอย่างก็เล่นได้ปกตินะคะ เป็นจอทัชสกรีน มาพร้อมกับปุ่มชาร์จนะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เนาะ มีมาให้ครบเลยนะคะ สวยมากๆนะ เข้าเกียร์ อาร์ อ่ะ เข้าให้ดูนะ มันจะขึ้นเซ็นเซอร์ให้นะคะ แต่ว่าไม่ขึ้นระยะถอยจอดให้นะคะ ตัวนี้เหมือนจะมีกล้องที่เขาน่าจะติดเสริมมาเอง แต่ว่ากล้องที่เป็นกล้องเดิมโรงงานไม่มีนะคะ นี่ จอเนี่ยใช้ได้ปกตินะคะพี่ๆนะ บลูทูธ ยู เอส บี เนี่ยเล่นใช้งานได้หมดเลยนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม วิทยุทุกอย่างได้หมดเนาะ แล้วก็มีในส่วนของแอร์ที่เป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ ปุ่มชาร์จ power outlet ก็มีมาให้นะ ช่องวางแก้วน้ำ ช่องเก็บของนะคะ คอนโซลกลางนะ กว้างนะคะ คันนี้กว้างเลยนะ ตัวรถนี่เพิ่งเข้าเนาะ เราก็ยังไม่ได้เก็บงานให้เรียบร้อยนะ แต่ว่าตัวรถนี่สวยเลยไม่มีร่องรอย เดี๋ยววันที่พร้อมปล่อยถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะ เรา maintenance รถให้สวยกว่านี้นะคะ กระจกตัดแสงเป็นแมนนวลอยู่นะคะ นี่ที่บังแดดมีกระจกมาให้หนึ่งบานนะคะ มีช่องเก็บแว่นตา ไฟเก๋งเขาก็ติดทุกดวงนะพี่ๆ คันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพสวยเลยรถปียี่สิบเอ็ดนะคะ แอร์เย็นมากๆ และที่สำคัญเลยเนี่ย ฟรีดาวน์พี่ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้กู้ร่วมไม่ต้องใช้เงิน มีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ได้ไม่สะดวกมาดูรถหรือว่าให้ช่างมาดูรถแล้วถูกใจนะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์เองนะ คันนี้ก็ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นตัวเตี้ย สี่ ประตูนะคะ นี่สภาพสวยนะ รถมือเดียวปลดระวางหน่วยงานมาค่ะคุณพี่ ด้านในนะ เบาะตึงๆ หลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ ร่องรอยเนี่ยมีเล็กน้อยนะคะสำหรับภายในเนาะ เดี๋ยวเราต้องมีการเก็บงานตัวรถให้อีกนะคะ ตอนนี้ยังเก็บยังไม่เสร็จเนาะ เพิ่งเข้ามาไม่นานนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมหมดเลย ล็อกเด็กใช้งานปกตินะคะ ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น แม็กอลลอยเดิม ยางปีเดียวกันสี่เส้น ในส่วนของท้ายเขาจะได้เซ็นเซอร์มา สี่ จุดนะคะ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ไฟท้ายเดิม ไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงานะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ได้ในส่วนของไฟเบรกที่เป็น แอล อี ดี มา มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ คันนี้ก็ใหม่นะคะ ใหม่เลย ไม่มีร่องรอยแตกลายงา ไม่มีแตกร้าวนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเนี่ยเดิมทุกจุดเลยนะคะ กริบกริบเลยนะ พี่ท่านใดสนใจทัก inbox มาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ โครงสร้างรายละเอียดตัวรถรูปภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวหนูส่งให้นะคะ มีบริการวิ่งเซ็นให้นะพี่ๆนะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากดาวน์นะ นี่หารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ตรวจสอบได้บริษัทเรารับประกันให้ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ หนึ่งปี มีพลิกคว่ำชนหนักตีลังกาตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมนำรถมาคืนได้เลยนะคะ ยินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ สวยทุกจุดจริงๆสำหรับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ ท่านใดสนใจให้ inbox เข้ามานะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเนี่ยมาเดิมมาสวยทุกฝั่งเลยนะคะ เราการันตีให้เลยว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ นี่ สวยนะพี่ๆสนใจให้ทักเข้ามานะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นเกรดรุ่นตัวมิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ทุกอย่างเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยนะ พี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามได้ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันต่อค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่นี่หนูพาดูในส่วนของตัวคานด้านหน้าก่อนนะ ไฟหน้านี่ไทโคอิโตะเดิมนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้มาเดิมหมดเลยหัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครที่หาอยู่ตัวเตี้ยนี่มีเข้ามาน้อยนะพี่ๆนะ แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงบอกเกรดรุ่นชัดเจนนะคะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะคะ เป็นปี หกแปด นะคะ นี่กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปแท่นเครื่องหัวน็อตมาเดิมๆกิ๊บๆเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องใหม่มากๆ หม้อน้ำ coolant กรองอากาศทุกอย่างเราเช็คให้หมดนะคะ ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน เหลี่ยมบอดี้หัวน็อตสันคมเดิมๆนะคะ ไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมโรงงานนะคะ ปั๊ม เอ บี เอส นะ สภาพสวยมากๆนะคะ หัวน็อตกิ๊บเลยนะ ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยนะคะ ปั๊มเดิม toyota นะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอกทุกอย่างฉลากคำเตือนมาเดิมๆ เคาะบางๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับผิวของตัวรถนะนี่นะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทนะ เดิมทุกจุดค่ะพี่ๆ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะ ได้ Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกรดรุ่นตัว Mid นะคะเป็น double cab เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว Z Edition นะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้คนใช้งานเยอะหายากนะคะ มีค่อนข้างเข้ามาน้อยนะ และได้มาเนี่ยนะก็จะเป็นรถไมล์ประมาณแสนต้นๆ แสนกลางๆประมาณนี้นะคะ ราคาก็จะ diff ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นในทั่วประเทศ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะคะ ดูแลหลังการขายให้หมดนะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะ น้องอันอันยินดีให้บริการพี่ๆทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถก่อนได้สำหรับวันนี้นะคะหนูขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถพี่ๆดูแลหลังการขายให้หมดรวมถึง maintenance นะคะจัดไฟแนนซ์นะ เราก็ดูแลให้สำหรับการจัดการโอนนะคะภาษีพรบทุกอย่างดูแลให้ มีบริการวิ่งเซ็นตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสี่สิบห้า จุด มีใบเซอร์การันตีให้ดูทุกจุดนะคะสำหรับท่านใดสนใจ inbox มาสอบถามได้สำหรับวันนี้หนูลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ พี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ